สบายดี น้ำคำคำพี่น้อง พาน้องแม็กพาน้องสิงห์มาเดินเล่น มาเก็บหอยพี่น้องมางมหอย ไปเบิ่งกันเลยเนาะ หอยหลายหลายพี่น้อง
No, no, no.
หอยหอยพี่น้อง เอฟซีงมหอย <laughs> บกล้าลง หลายเว้ย
หลายอยู่นะ
เฮ้ยงมใช่ปะอ้อมจะไปอีเลือด
นี่ เออ
เฮ้ยได้อุ้ย
นี่
เฮาบริถือขุมาเนาะ
มันคือบ้านเฮาน่ะมันเป็นโพนคือบ้านเฮาอ่ะ อืม
บรรยากาศพี่น้องน้องน้ำฮะ เขาจะเอามาปล่อยเฮามางมอ่อมได้ใช่ไหม โอ้ยตะกี้แหงลายเนาะไหม
อืม
ปลานี่ได้ใช่ไหมเฮ้ย
อ๋อ
ปลาก็มีได้พี่น้องคันได้ปลาขอก็งมเอาเลย
อืมมันบ่ให้จับมาติ
แกน้องบัวลงน้องบัวบ่ลงเลย
แม่มี
อืมกลัวว่ะ
ตกไหน
เอื้อย ระวัง บุ้มได้ไหม
บรรยากาศ
ใส่บนบ่ใหญ่เลยแหละ
หน่วยหน่อยนะไหว
เออ
เอาแต่หน่วยใหญ่
เลือกอันนี้
แม่
แม่
โอ้ยโอ้ยได้อุ้ย อ่ะมันคือหน่วยหน่อยแต่เนาะ
ต้องไปหาอยู่ในดินนั่นแหละ โอ้ ยังให้กินงานไปเด้อ
นะพูนะไม่ผู้ไปยังผู้หลาย
ใช่
ขึ้นเที่ยวใหม่ผู้หลาย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลย
เอาหลายเด้อ
อืมหลายวะ
อืม
พักหนอกก็มีนี่เอาไปสูบกินก็ได้เนาะ
นี่เลย
พักหนอกฮะ
เออ
พา น้องผู้ วันนี้เฮามาลุยหอย
ไม่
น้องสิงห์ระวังเด้อ
แม่
ครับ
ไปดูกันเร็วเร็วไป ไปนายชู
โอ้ยว้าวยังดี
ชู
เดี๋ยวไม่นะนะนะอยู่อยู่กานอันนั้นนั่น นี่นี่ครับ
มันมีแต่อะไรวะ
ได้นี่แหละ
หนูว่าดูสักกัน
โอ้แต่หลายเติบพี่น้อง
เอ้ยมีก็เป็น นี่นี่มันมีหอย
หอยมันมียังไงนะ หากินตามน้องนี่แหละเฮา
ไม่กลัวตกเหรอคะ
น้ำไม่น้ำไม่ค่อยลึกเท่าไหร่เนาะ
หนูเคยรองเท้าหายไปตอนนี้
จริงเหรอ
ตอนที่หนูอายุหกขวบค่ะ ห้าปีก่อน
ใกล้ค่ำแล้วพี่น้อง เนาะ หาโมง
อันนี้อันนี้น้ำมันลดลงเยอะเลยนะ
อืมน้ำมันบก
เออ ใช่ไหม
โหพี่น้อง ปลาก็หลาย ตะกี้มีผักแหวนหลายหลายเนาะ
เดี๋ยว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 ตกน้ำตกน้ำ
ธรรมชาติเนาะพี่น้อง
เจ๊เอ่อ
ระวังตกครับ
ระวังนะลูก
ทีมงานงมหอย ใช้ดูชี้หอยได้เยอะไหม
แต่ว่า น้ำเนี่ยลดลดนะ เนาะ
อืม
เฮ้ยเมื่อหนาเอาเบ็ดมาเสียบไว้
ลงแต่มันบ่มีอันนั้นนะ
มันเป็นหินเนี่ยนางลงได้
เออมันเป็นหิน ลงได้ ลงไปเลย
อ่ะ
มันเป็นหินก็ก็บอกว่ามันเป็นหิน
โอ้ย อืม
นี่เอาเกิบลงไปล้างด้วย เกิบคุณสกปรก
อ่ะต่อเนื่องต่อเนื่องเดี๋ยวกดให้เลยอ่ะแป๊บหนึ่งนะ
ยังไม่จบอยู่อันนี้นะ
ไปแล้วเหรอ มึงจะต้องไปแล้ว ก็หกโมงแล้ว พี่เดี๋ยวกว่าที่พัก
อะไร
เขาอยู่ซอยพี่อ่ะ
ฮะ
ซอยพี่อ่ะ ซอยแปดอ่ะ
กดยัง
บ้านเขา
อยู่เราอยู่ซอยเก้า
อะไร ซอยเก้าเหรอ
อืม จบแล้ว
ฮะ
มันจบแล้วนะ
อ้าวโอแมน
ไม่มันกดกดต่อตรงนั้นแล้วมันจบแล้ว
อ้าวกดแล้วเหรอ
อืม
เอา อ้าวยังไม่รู้เลย
งานน้องบัวกับพี่ใหม่พี่น้อง
หอย
โอ้ยมือกับเปื่อนนะพี่น้อง
มาแล้วมาเพื่อนกัน
เดี๋ยวดูผลงานพี่น้อง ยุงกำลังมาพี่น้อง
เออยุงกัดไหม
โอ้ยยุง ยุงกันหอดก้น เดี๋ยวเราก็สิกลับบ้านเลยพี่น้องเดี๋ยวไปทำเมนูหอยกัน
โอ้ย
กลับบ้านก่อนเด้อค่ำแล้ว จ้าพี่น้องหลังจากเราไปงมเมื่อวานในคำบ้านเนี่ยเราก็มาแส่ได้คืนหนึ่งนะพี่น้อง หอยจุ๊บหรือหอยจูบบ้านเฮาหรือหอยขมนะพี่น้องก่อนจะได้กินก็ใส่เวลาเลยพี่น้อง ลูกบ่ใหญ่พี่น้องกำลังกินแม่น้องสิงสิมาอ่อมสุพีสีน้องเบิ่งเด้อนี่ ล่างไปหาหกน้ำแล้วได้พี่น้องล่างแล้วก็แช่เพิ่นไว้ล่างแล้วก็แช่เพิ่นไว้นี่ หาหกน้ำแล้วนี่ยังน้ำยังขุ่นอยู่เลยนะพี่น้อง ของเพิ่นอยู่ในขี้ตมเนาะ พอให้เพิ่นคายเช้าก่อน แม่น้องสิงสิบ่ได้ใส่ผ้าหรือใส่มีดเด้อต่อยก้นพี่น้อง เฮาสิใส่แบบต่อย นี่แม่น้องสิงอุปกรณ์ ใส่ครีมพี่น้องนี่พ่นแก๊บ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 เลยบ่ยากเดี๋ยวแม่น้องสิงสิเฮ็ดให้เบิ่ง จักหน่อยเด้อพี่น้องว่ามันง่ายส่ำใด ลดเวลาในการต่อยหอย ต่อยหอยเอาผ้านะ มันเสี่ยงในการถืกมือก็สูงเนาะพี่น้องอันนี้สบายเดี๋ยวแม่น้องสิงสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อ จ้าแม่น้องสิงห์สิเฮ็ดให้เบิ่งนะพี่น้อง นี่พี่น้อง เห็นบ่ ง่าย ง่ายโพดพี่น้อง ถ้าบ่ได้มีมีครีมมัดเหล็กเท่านี้แหละเนาะพี่น้อง ถ้ามันคมแห้งคักพี่น้อง อุ้ย เดี๋ยวเราจังล้างออกเนาะพี่น้อง โอ้พี่น้อง ผู้ถ้าผู้ใดยังใส่มีดใส่ผ้าอยู่เลิกเด้อพี่น้อง เลิกใส่ มันสิบาดมือมันสิถึกมือ นี่พี่น้องเดี๋ยวเราก็ไปล้างอีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้ยังว่าบ่คมเด้อพี่น้องนี่ปากบ่คม คันปากคมนี่โอ้ยแห้งคัก บ่ยากเลยนะพี่น้อง อันนี้นั่นแม่น้องสิงห์เห็นนั่นแม่ของแม่น้องสิงห์เฮ็ดแต่ น้อยๆพุ่นเด้อพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ใส่ ผ้าใส่มีดจักเทื่อเด้เพิ่นใช้แต่ครีมแต่ว่า คนโบราณโบราณเพิ่นว่า มันบ่มีเด้พี่น้องแต่กี้แม่น้องสิงห์เนี่ยไป แม่ของแม่น้องสิงห์เนาะ ยาย เพิ่นเฮ็ดนี่คราวเดียวพี่น้อง โอ้ยว่ายายเจ้าไปเอามาจากไสนี่นะ แม่เห็นว่ามัน มัดลวดได้มัดเหล็กได้ก็ลองเอามา อัน กัดก้นหอยแล้วว่ะแล้วผัด อันไหนเนาะ ก็เลยตั้งแต่นั้นจนฮอดปัจจุบันนี้แม่น้องสิงห์ก็ใช้แต่นี้พี่น้อง ซื้อมาติดบ้านไว้พี่น้องบ่เสียหายยี่สิบบาท ด้านยี่สิบบาทพี่น้องยี่สิบบาท ถึงอาจสิ เขียวมันบ่ดีเฮาได้แต่ว่าได้เด้พี่น้อง
Week.
นี่ง่ายที่สุดในสามโลกเลยพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันและเคยเฮ็ดก็ลองเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่มีติดบ้านก็ไปซื้อมาพี่น้องติดบ้านไว้ เมนูหอยนี่เราต้องพึ่งเพิ่นเด้ เมนูหอย ข้าวเดียวเด้อพี่น้องเฮ็ดนี่ คันแม่นใช้ผ้าใช้มีดนี่ต้องมีการเล็งเด้อพี่น้องถือหัวปูมือก็ดู แต่กี้ก็ใช้เด้ แต่กี้พอสิได้กินพี่น้องต่อยก้นหอยโอ้ใส่ผ้าเด้ อยู่บ้านนอกเขาเนาะ อันนี้เราก็เปลี่ยน พี่น้องข้าวเรื่องเด้เดี๋ยวแม่น้องสิงสิ ตัดไปเรื่อยๆเนาะจ้าพี่น้องแล้วแหละพี่น้องแม่แม่น้องสิงจับเวลาไว้ใช้เวลา สิบเอ็ด สิบสองนาทีพี่น้องสิบสองนาทีเรียบร้อยพี่น้องเกือบเต็มกะละมังเลยเด้นี่มาแม่น้องสิงสิไปล้างเนาะ พริกแห้งและข้าวเบื่อเนาะพี่น้อง ตามเลย โต๊ะหินอ่อน แหลกแล้วพี่น้อง นี่เขาเอิ้นข้าวเบื่อเนาะพี่น้องตำตำ ตำให้แหลก หืม เอา เอาน้ำขวดมาด้วย อาหารเช้าเด้อพี่น้อง เดี๋ยวแม่น้องสิงสิพาไปอ่อมเลยพี่น้องอ่อมหอยสูตรแม่น้องสิงมา เอาไปอ่อมกันเลยเนาะ ตั้งหม้อแล้วพี่น้องเริ่มได้เลย เอาหอยลงพี่น้อง
เอา
อันนี้ หัวจิไข่
น้อย
เติมน้ำจักหน่อยนะพี่น้อง
อ้าว
แล้วรอให้หม้อเดือดจักหน่อยเนาะพี่น้อง เดือดแล้วพี่น้อง แม่น้องสิงก็จะใส่ข้าวเบื่อแล้วได้อพี่น้องนี่ข้าวเบื่อละลายน้ำพี่น้องเวลามันถึกน้ำ ห่อนๆมันจังสิบ่ โอ้เพื่อที่เป็นยูทูบเบอร์นี่บ่ได้ธรรมดาเลยพี่น้อง หลายขั้นตอนเด้เนาะเฮ็ดหยังก็ต้องลงมือเฮ็ดคือว่าแหละ เฮ็ดบ่ว่าเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องมันก็ต้องใช้ความพยายาม ล้างโคกลงไปนะพี่น้อง
เขานั่งก็
บ่ได้มาง่ายๆเด้เนาะพี่น้องอย่าไปเว้าเด้ออิหยังก็ได้มาง่ายๆคันได้มาง่ายๆมันบ่แม่นล่ะพี่น้อง
มีแต่ซื้อหวยเท่านั้น
เออซื้อหวยซื้อหวยก็ต้องลงทุนได้เพื่อสิได้บ่แม่นเรื่องง่ายโอ้บ่มีเรื่องง่ายพี่น้อง อันนี้ก็น้ำปลาแดกนะพี่น้อง น้ำปลาแดกน้ำปลาแดก โอ้
เข้าน้อย เข้าไหน เข้า
ผักเขาก็มีผักอีหยังเบิ่งสิให้พี่น้องเบิ่ง ผักก็มีผักอีตู่ ผักอีตู่อัน
ผักนางเลิศแล้วก็ผักขม
ผักนางเลิศผักผักขม เบิ่ง
มันไก่นี่ นี่
นี่นะพี่น้อง
มาเดี๋ยวน้องบัวสิจับให้
อันนี้ก็มีผักขม ผักอีตู่เฮาแล้วก็ผักนางเลิศเฮาสิเอานางเลิศลงก่อนเนาะ คือทุกอย่างโอ้ยเก็บจากสวน เดี๋ยวคนเด้อ
คือโนนี่โนนี่อยู่
อันเตาแก๊สก็เลย
อืม
อืม จอนชิดแหลนใส่เลยพี่น้องหอมเลยเด้
สาธุสีสันเนาะ
เฮ็ดเฮ็ดพี่น้อง
เป็นตาสิเผ็ดอะไรแหม
เป็นตาแสบดากเนาะ
อืมเป็นตาสิจูบแล้วฮอด
<laughs>
<laughs> จูบอยู่ปากแล้วจวดไปฮอดอันนั้นเลยแหม
ความจวดยากนะพี่น้อง
<laughs> คะแนนอย่าจูบจูบแล้วลงคอเลยเนาะ
ตามเดือผักหมพี่น้อง เชื่อผักหมค่ะ เน้นผักเด้อพี่น้อง หม้อเบอร์ยี่สิบแปด แต่เดี๋ยวขึ้นกระยบแล้วเนาะพี่น้อง
เห็นไหม
หามีผักหมพี่น้องใส่บ่บ่แม่นถ้ามีผักปังนะเนาะ
เออเออข้าวหมากผักปัง
ผักปังแซ่บเด้อพี่น้องใส่ดอกอ่อนๆ
โอ้ น้องบัวโคตรหมักเลยผักปังนะพี่น้องอ่อมจะห้อยนี่นะ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อไผว่างก็มาจูบน้ำกัน
มาจุ๊บมาจุ๊บ
สายจูบสายจูบสายหมักจูบหมักหอม ความแซ่บความนัวบ่ต้องรอเติมเด้อพี่น้อง ใส่ได้เบิดผักหยังก็แล้วแต่ผู้ใดต้องการเนาะ ใส่ปลาแดกปลาแดกเฮาก็สิใส่ผงนัวพี่น้อง ตามอัธยาศัย เพื่อ ผงนัว เพื่อความกลมกล่อมเนาะมักหน่อยใส่หน่อยมักหลายแซ่บหลายแล้วแต่อัธยาศัยของไผของมัน มักรุ่นใดเติมไปพี่น้อง เพื่อความแซ่บนัวเนาะกินแล้วมีความสุข ถ้าเธอลมก็ลม หอยน่ะสุกบ่ยากเด้อพี่น้อง น้ำเดือดบ่เกินสามนาทีก็สุกแล้วหอย เด้อสิชิม
ดูกันไปยาวๆนะคะ
อืม เบิ่งพี่น้อง
<laughs>
เห็ดก็สิล้วนๆเลี่ยนๆนะพี่น้อง ถ้าน้องบัวอยากได้น้ำน้ำให้เลย
อืม อยากที่สดๆเนี่ยเนาะทั้งจูบทั้ง
สุกแล้วได้พักพี่น้องสิเอา มันสุดท้ายนางเอกของเฮาหอมกุ้ง ปิดแก๊สได้เลย บ่ยากพี่น้องเฮ็ดจั่งซี้นาที พอมันมีให้เฮ็ดอยู่ นี่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งจะ ชิมเบิ่งก่อนเด้อถ้าบ่พอจั่งใดเฮาก็สิเติมอีกนะ ป้าโถน้ำคือ
ทางนี้กลืนน้ำลายแล้วพี่น้อง
มันหอมอีหลี
ป้าทางหน้าผัดปั้นข้าวเหนียวจ้ำกับสีรส
อืม ต้องปรุงหยังเลย
ผ่านบ่
แซ่บแล้ว
ดัช
ได้เวลาตักแล้วพี่น้องเน้นผักเลยโอ้ป้าโถ
อืม
น้ำพี่น้อง
หอยสดๆเนาะมันจะ
โอ้แซ่บเด้อพี่น้องโอ้ล่างขนาดเลยพี่น้อง ระดับซิบน้ำอัพ เพราะว่ามันเป็นน้ำค้างเนาะพี่น้องบ่คือน้ำไหลน้ำห้วยเฮา เพิ่นก็สิ อมขี้ต้ม
ถ้าเบิ่งบัดตอนนั้นน่ะเนาะว่ามันสิ
โปเบิ่ง จูบมันก็ได้ป่ะ
ถ้าเบิ่งตอนกินเนี่ยสิแยะแยะบ่
อืม
บ่แยะคันบ่แยะละผ่านเนาะ
สะอาด อร่อยพี่น้องเด้อก่อนสิไปหาบส้มก่อนสิไปจูบหอยกับแม่น้องสิงกับฝาดกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจ ไปเราจะไปกินข้าวกันเลยฝนเนาะน้องบัวปั่นข้าวมาแล้วได้จับมึงดูจักบาท
<laughs> ปั้นเขาเหรอ
อืมเธอโพดโพเนาะพี่น้องโพดโพ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้
อืม
อสบายดีพ้อกันคลิปใหม่เด้อพี่น้องคลิปหน้าพ้อกัน
พบกันคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย